เปิดกองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องพระจันทร์แดง ซึ่งจะออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งนำแสดงโดยโตโน่ภาคินและน้องริชชี่อรเณศ คอยติดตามชมพระจันทร์แดงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เร็วๆนี้ ซึ่งวันนี้ทางช่องจะนำละครย่อเรื่องพระจันทร์แดงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรื่องย่อพระจันทร์แดง ปาริชาติต้องประสบปัญหาชีวิตเมื่อบิดาถึงแก่กรรม อีกทั้งยังถูกฟ้องล้มละลายและยึดบ้าน คู่มั่นก็มาถอนมั่น เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปเป็นครูที่บ้านหนองหงส์ตามหนังสือที่ติดต่อเธอมา เธอเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนองหงส์เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ปาริชาติเป็นไข้จึงขึ้นไปที่บ้านพักของสุขศาลา แต่กลับพบตัวประหลาดร่างกายเป็นมนุษย์ ศีรษะและแขนเป็นเสือ ปาริชาติหนีเข้าไปในห้อง แต่ตัวประหลาดก็พังประตูตามเข้าไป ขณะที่ตัวประหลาดกำลังจะทำร้ายปาริชาติ ดวงจันทร์ก็คลาดเคลื่อนผ่านพ้นเที่ยงคืน ตัวประหลาดหันหลังวิ่งข้ามหน้าต่างไป ส่วนปาริชาติเป็นลมล้มพับด้วยความตกใจกลัว เมื่อปาริชาติฟื้นขึ้นมาตอนเช้า ก็พบหมอสมา กำลังดูแลตนเองอยู่ ปาริชาติเล่าเรื่องที่ตนเองประสบให้หมอสมาฟัง แต่หมอสมาบอกว่าเธอตาฝาดเพราะพิษไข้ เมื่อปาริชาติแข็งแรง หมอสมาจึงพาไปที่บ้านพักโรงเรียน แต่แล้วเธอก็ต้องประสบปัญหาความเจ้าชู้ของครูใหญ่ และความหึงหวงของบรรดาเมียของครูใหญ่ ปาริชาติทำความสนิทสนมกับชาวบ้านและเด็กจนได้ทราบว่า ตัวประหลาดที่เธอพบคือสาง เป็นวิญญาณเสือร้ายที่เข้าสิงมนุษย์ และจะออกล่าเหยื่อทุกคืนวันสิบห้าค่ำ ในที่สุดปาริชาติก็สืบจนได้รู้ความจริงว่า ผู้ที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงนั้นก็คือหมอสมา และผู้ที่ปลุกวิญญาณร้ายขึ้นมาก็คือยูโซะ หมอผีซึ่งมีความอาฆาตแค้นกับพ่อของหมอสมามาตั้งแต่อดีต อีกทั้งยูโซะไม่พอใจที่หมอสมานำวิชาแพทย์สมัยใหม่มารักษาชาวบ้าน ทำให้ตนเองเสื่อมความศรัทธาจากชาวบ้าน เมื่อถึงคืนวันสิบห้าค่ำยูโซะปลุกวิญญาณสางให้เข้าสิงสู่หมอสมา ขณะที่หมอสมากำลังจะกลายร่างเป็นสาง ปาริชาติซึ่งอยู่ในที่นั้นได้พยายามปลุกเร้าให้หมอสมาทำจิตใจให้เข้มแข็ง ต่อสู้กับอำนาจวิญญาณร้าย ในที่สุดปาริชาติก็ยอมพลีร่างเป็นเมียของหมอสมา ทำให้วิญญาณร้ายเข้าสู่สู่ ทำให้วิญญาณร้ายเข้าสิงสู่หมอสมาไม่สำเร็จ และเป็นการทำลายอาถรรพ์ เมื่อวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่หมอสมาไม่สำเร็จ จึงย้อนเข้าสิงสู่ยูโซะทำให้ยูโซะกลายเป็นสาง เมื่อสางยูโซะจะทำร้ายปาริชาติ จึงถูกหมอสมายิงด้วยลูกปืนลงอาคมที่พ่อของหมอสมาซ่อนเอาไว้ ทำให้วิญญาณร้ายดับสูญไป ความสงบสุขกลับมาที่หมู่บ้านหนองหงอีกครั้ง หมอสมากับปาริชาติก็ครองคู่กันสืบมา คอยติดตามชม พระจันทร์แดงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งนำแสดงโดย โตโน่ภาคินวิไลศักดิ์ ริชชี่อรเณศ ดีคาบาเลส ซึ่งจะออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เร็วๆนี้นะคะ